คนใจแคบจะเดือดร้อนใจไม่รู้จบ และเป็นอันตรายต่อโลกอย่างยิ่ง เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ พูดคุยกันด้วย คำสำคัญ ที่สุดของมนุษย์ทุกคน ตลอดจนของสังคมโลก ด้วยซ้ำไป อีกคำหนึ่ง ซึ่งมัน จะทำให้ผู้คนบนโลกนี้ ไม่ต้องเดือดร้อนใจ และจะทำให้ โลกใบนี้มีสันติภาพ อยู่รอดปลอดภัยได้อย่างยั่งยืน ตราบนิจนิรันดรชั่วฟ้าดินสลาย แต่ถ้า ปล่อยให้ผู้คนบนโลกเป็นคนใจแคบ แบบที่เราเอามาพูดกันในคลิปนี้ ผู้คนเหล่านั้นก็กลายเป็นคนที่น่าสงสาร น่าสลดหดหู่หัวใจ เพราะว่า พวกเขาจะต้อง ตกอยู่ในสภาพของคนที่ เดือดร้อนใจไม่รู้จักจบ และตัวเขาเองเหล่านั้นก็จะ กลายเป็นคนหรือเป็นตัวอันตรายต่อโลก <laughs> อย่างยิ่งโดยไม่รู้สึกตัว พร้อมกันไป นี่คือ ผลของความเป็นคนใจแคบ ที่ถ้าเราไม่เอามาพูดกันไว้เลย มันก็จะ ขาดประเด็นที่สำคัญ ต่อชีวิตและโลก ใบนี้ไป ที่บอกว่าคนใจแคบจะเดือดร้อนใจ ไม่รู้จักจบ อันเนี้ยมัน พอที่จะ เข้าใจกันได้ง่ายๆ เพราะว่าคนใจแคบก็คือคนที่คิดอะไรเอาแต่ใจตัวเอง อยากจะเห็นคนอื่น หรือปรากฏการณ์ ในโลกนี้เป็นไปตามอย่างที่ ตัวเองอยากเห็น ซึ่งความเป็นจริงมันไม่เป็นไปได้อย่างนั้น มันจะต้อง เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ทางภาษาพระเรียกว่ามันมีอิทัปปัจจยตา ตามแบบของมัน อย่างนั้นอย่างนั้นไป เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของ คนอื่นหรือปรากฏการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกในสังคมนี้ มันจะต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย ของคนคนนั้นหรือสิ่งนั้นๆของเหตุการณ์นั้นๆ ที่มัน ไม่เกี่ยวกันกับความต้องการของใครเลย เพราะฉะนั้นคนใจแคบที่ ต้องการอยากเห็นอะไรตามใจตัวอย่างนี้ เขาก็จะต้องเป็นคนผิดหวังแล้วก็ต้องพบกับสิ่งที่ขัดหูขัดตาขัดใจ อยู่เป็นประจำมันก็ต้องเดือดร้อนใจไม่รู้จักจบ <laughs> อย่างน่า สงสาร <laughs> อย่างน่าสังเวชสลดใจเนี่ย เพราะความเป็นคนใจแคบมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วนอกจากนั้นความเป็นคนใจแคบนี้ มันก็เป็นอันตรายหรือกลายเป็นคนเป็นตัวอันตรายต่อโลก <laughs> อย่างยิ่งโดยไม่รู้สึกตัวด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเขาเป็นแค่คนธรรมดาสามัญอันนี้ก็ พออยู่กันไป เพราะเขาก็จะเป็นอันตรายได้ก็แค่เหมือนกับ มดกับแมลงที่ทำให้สังคมโลกหรือโลกใบนี้หงุดหงิดรำคาญไปเท่านั้น <laughs> มันก็ไม่ถึงขั้นกับ จะเป็นอันตรายใหญ่หลวงอะไร เพราะว่า กำลังของเขา <laughs> มันมีเท่านั้น แต่ทีนี้ถ้าบังเอิญเกิดไอ้คนใจแคบคนนั้น มันไปมีอำนาจขึ้นมาใช่ไหม อย่างมีอำนาจในครอบครัวนั้นขึ้นมา ไอ้คนในครอบครัว เอ่อ ก็จะต้องเดือดร้อนไปเลยนะ ทำให้ลูก ทำให้เมีย หรือทำให้ผัว <laughs> เดือดร้อนไปเพราะคนใจแคบที่มีอำนาจในครอบครัวตรงนั้น ถ้าเป็นคนใจแคบในชุมชนประเทศชาติก็จะทำให้ผู้คนในชุมชนในประเทศชาตินั้น ก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยใช่ไหม นี่ถ้ายิ่งเป็นคนระดับโลก เป็น ผู้นำของประเทศมหาอำนาจ ยิ่งมีอาวุธมหาปลัยอยู่ในมืออย่างเนี้ย โอ้มันก็เป็นอันตรายต่อโลกได้เลย เพราะคนใจแคบนี่แหละ มัน จะเป็นคนก่อสงคราม ก่อ อาชญากรรมอย่างใหญ่หลวงแก่โลกใบนี้ได้ครับ